สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านคลิปนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับกับผมอาจารย์มหาศาลแสนราชสีห์ในช่องนะครับ อาจารย์มหาศาลแสนราชสีห์คลิปนี้ก็จะพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่าน มาไกด์ไลน์ดวงชะตาพยากรณ์ดวงชะตาทำนายดวงชะตานะครับโดยภาพรวมในเดือนนี้ตลอดเดือนสิงหาคม 2564 นะครับสำหรับชาวราศีมังกรหรือชาวลัคนาราศีมังกร นะครับ สำหรับบุคคลที่เกิดในราศีมังกรคือบุคคลที่เกิดในช่วงวันที่ 16 มกราคมถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ ในเดือนนี้นะครับดาวก็มีการโคจรเปลี่ยนแปลงย้ายตำแหน่งเช่นเดียวกัน ในวันที่ 5 ดาวพุธย้ายเข้าราศีสิงห์ ตรงนี้ได้ตำแหน่งราชาโชคและก็มหาจักร วันที่ 14 ดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีกันวันที่ 17 ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าราศีสิงห์ วันที่ 23 ดาวพุธย้ายเข้าราศีกันตรงนี้ได้ตำแหน่งเกษตรและก็มหาอุด ซึ่งดาวนะครับที่ให้คุณ ในตำแหน่งเกษตราธิบดีในตำแหน่งเกษตรเนี่ยนะครับมีอยู่3ดวงด้วยกันในเดือนนี้ก็คือดาวอาทิตย์ดาวพุธแล้วก็ดาวเสาร์ส่วนดาวที่โทษเป็นนิจก็คือดาวศุกร์และดาวราหูเจ้าเดิมเจ้าเก่า ซึ่งดาวที่มีการโคจรเปลี่ยนแปลง ย้ายตำแหน่งในลักษณะนี้ในเดือนนี้จะส่งผลต่อชาวราศีมังกรยังไงนั้นเรามาพูดมาคุยกันในด้านแรกนะครับด้านแรกก็จะเป็นดวงในด้านการเงินของชาวราศีมังกรประจำเดือนสิงหาคม 2564 นะดาวเจ้าเรือนการเงินหรือดาวเจ้าเรือนกระดุมพระนี่นะครับก็คือดาวราหู สถิตในภพปุตตะตั้งแต่ช่วงปีที่ผ่านมาและในเรือนการเงินมีดาวพฤหัสบดีโคจรสถิตในภพ ในราศีกระดุมพระ ในภพการเงินนี่นะครับจะส่งผลให้การเงินตลอดทั้งเดือนนี้ ชาวราศีมังกรสามารถที่จะประคับประคองไปได้ด้วยดี ไม่มีอะไรที่จะแย่ไม่มีอะไรที่จะหนัก นะครับกว่าช่วงที่ผ่านมาแล้วในเรื่องของการเงินที่มีปัญหาการเงินที่มีอุปสรรค นะครับในเดือนที่ผ่านมาในช่วงที่ผ่านมาก็ถือว่าผ่านเรื่องแย่ๆมาแล้วในเดือนนี้ก็จะดีขึ้นนะครับทำให้มีรายรับมีรายจ่ายมี รายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอนี่นะครับมีเงินเหลือเก็บเหลือใช้ถึงแม้ว่า จะเข้ามาไม่มาก หรือเหลือน้อยแต่ก็พอที่จะทำให้ชาวราศีมังกรนี่นะครับสามารถที่จะจับจ่ายใช้สอยได้ตลอดทั้งเดือน ส่วนในเรื่องของโชคลาภ ในเรื่องของโชคลาภนี่นะครับดาวเจ้าเรือน ลาภะ โคจรเป็นมรณะแก่ดวงชะตานะครับส่งผลให้โชคลาภที่จะเข้ามานี่นะครับก็จะมีน้อยมากหรือการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคช่วงนี้นะครับชาวราศีมังกรก็ควรจะงดเว้น เพราะลงทุนไปเท่าไหร่ก็อาจจะไม่ได้รับผลตอบแทนกลับคืนมาหรือได้มาก็น้อยนะครับหรืออาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของเพื่อนฝูงในเรื่องของมิตรสหายนะครับอาจจะนำความเดือดร้อนนำความวุ่นวายมาให้กับท่านหรืออาจจะขัดโชคขัดลาภท่าน นะครับอันนี้คือดวงในเรื่องการเงินและโชคลาภนะครับของชาวราศีมังกรนะครับก็จะประมาณนี้ในด้านที่1 ด้านที่2นี้พูดถึงในเรื่องของการงานนะครับดวงการงานของชาวราศีมังกรดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะในช่วงที่ผ่านมาจนถึงวันที่13สิงหาคมโคจรเข้าสู่ภพมรณะในราศีสิงห์และในเรือนมรณะก็มีดาวอาทิตย์ดาวอังคารดาวเกตุและก็ดาวพุธโคจรเป็นมรณะแก่ดวงชะตา นะครับในช่วงนี้อาจจะทำให้การงานของชาวราศีมังกรจะต้องลงทุนลงแรง นะครับเหน็ดเหนื่อยเพิ่มมากขึ้น นะครับหรือมีโอกาสได้เดินทางไกลไปติดต่อประสานงานนะครับหรือโยกย้ายเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่ นะอาจจะมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามานะครับโดยที่ชาวราศีมังกรไม่ทันตั้งตัวไม่ได้คาดคิด กิจการธุรกิจเกิดปัญหาแบบฉับพลันทันด่วนนะครับ แต่ มันก็มีข้อดีอยู่นะสำหรับชาวราศีมังกรนะครับถ้าท่านได้ทำงานร่วมกับคนอื่นได้ทำงานร่วมกับผู้อื่นหรือทำงานที่มีทีมงานมี connection นะครับหรือการทำงานเป็นทีมนี่นะครับมันจะทำให้เกิดการร่วมกันคิดร่วมกันทำ นะครับในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของกิจการโครงการโปรเจกต์ต่างๆจะทำให้การงานของท่านประสบความสำเร็จ นะครับแต่ถ้าช่วงนี้ชาวราศีมังกรฉายเดี่ยวก็ต้องบอกเลยว่าไม่ดีแน่นอนนะครับไม่ค่อย โดดเด่นไม่ค่อยดีนะครับมีแต่จะเสียนะครับต้องให้คนอื่นเข้ามาช่วย การทำงานหรือธุรกิจนะครับจะต้องมีการปรับเปลี่ยนวิธีคิดปรับเปลี่ยนวิธีการทำงานให้ทันต่อยุคให้ทันต่อสมัยให้ทันต่อเหตุการณ์ นะครับ ใช้รูปแบบเดิมถ้าท่านใช้รูปแบบเดิมในตอนนี้แต่ต้องการผลลัพธ์ที่มันแตกต่างออกไปต้องการผลลัพธ์ที่มันดีขึ้น นะครับต้องการผลลัพธ์ที่ได้ผลตอบแทนมากขึ้นกว่าเดิมแน่นอนว่าคงเป็นไปไม่ได้นะครับการเปลี่ยนแปลงการพัฒนาการปรับปรุงเท่านั้นจึงจะทำให้ธุรกิจของท่านการเงินของท่านสามารถที่จะอยู่รอดได้ในยุคนี้ นะครับนอกจากนี้ชาวราศีมังกรนะครับท่านจะมีความรู้สึกเบื่อเซ็งในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการประกอบอาชีพต่างๆเพราะว่าอะไรเพราะมันมีอุปสรรคปัญหา มีอุปสรรคมากมาย นะครับมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาท่านก็ต้องต่อสู้นะ ช่วงนี้ท่านก็พยายามต่อสู้อย่ายอมแพ้ก็แล้วกัน เพราะถ้าท่านพยายามไปแล้วต่อสู้ไปแล้วมันจะทำให้ท่านประสบความสำเร็จ หลังจากวันที่23สิงหาคมเป็นต้นไปการงานของท่านจะมีความเจริญรุ่งเรืองมีความเจริญก้าวหน้าสามารถขยับขยายนะครับผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายก็ให้การสนับสนุนช่วยเหลือท่านเป็นอย่างดีนะครับในช่วงนี้ เฉพาะคนที่เป็นเจ้าของกิจการเป็นผู้จัดการเป็นผู้อำนวยการต่างๆนะครับจะส่งผลดี นะครับและในด้านของอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินรถยนต์ก็มีผลตอบแทน นะครับให้ผลตอบแทนแก่เจ้าชะตา นะครับที่เป็นไปตามเป้าหมาย ได้รับผลประโยชน์ตอบแทนในทางที่ดีด้วยเช่นกัน นะครับอันนี้คือดวงในเรื่องของการงานนะครับของชาวราศีมังกรนะครับในด้านที่2ก็จะประมาณนี้ท้ายสุดสุดท้ายนะครับเป็นดวงในเรื่องของความรัก นะครับดวงความรักของชาวราศีมังกรในช่วงนี้ดวงดาวต่างๆนะครับโคจรเป็นมรณะแก่ดวงชะตา ก็จะส่งผลให้ความรักไม่ว่าจะเป็นคนที่มีคู่ครองมีครอบครัวหรือคนโสดนะก็อาจจะมีปัญหา นะอาจจะมีปัญหาช่วงนี้ชาวราศีมังกรนะครับจะต้องประคับประคองในเรื่องของความสัมพันธ์ประคับประคองในเรื่องของความรัก นะครับทำความเข้าใจใช้เหตุผล นะครับในการพูดคุยในการเจรจากันให้มากขึ้นใช้เหตุผลให้มากๆใช้สติให้มากๆนะครับเพราะถ้าชาวราศีมังกรเนี่ยนะครับท่านใช้อารมณ์ มากกว่าเหตุผล นะครับพูดมากๆเข้าใช้อารมณ์มากๆเข้าก็จะทำให้เกิดปัญหาเกิดการทะเลาะวิวาทหรือขัดแย้งกันตามมานะครับ เพราะช่วงนี้ ชาวราศีมังกรนะครับทำอะไรนิดทำอะไรหน่อยก็มักจะมีปากมีเสียงกัน ส่วนคนโสดก็ต้องบอกว่าช่วงนี้มีโอกาสที่จะถูกหักหลัง นะครับถูกหักอกถูกหักหลังหรือผิดหวัง นะหรือผิดหวังนะครับกับความรัก เพราะถูกคนรักทิ้งไปหรือบางคนในช่วงนี้เป็นเวลาที่จะต้องทำใจลืมเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมานะครับทำให้คนโสดก็ยังไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักครั้งใหม่ หรือยังไม่ได้พบคนที่ถูกอกถูกใจเข้ามาในชีวิตของท่านเลยซึ่งก็ถือว่าความรัก ของคนในครอบครัวตลอดจนคนโสด ในช่วงนี้ต้องใช้สติให้มากๆนะครับ ใช้สติใช้เหตุผลอย่าใช้อารมณ์นะครับก็สามารถที่จะประคับประคอง ดวงในเรื่องของความรักของท่านได้ตลอดทั้งเดือน ที่พูดมาทั้งหมดทั้งมวลนะครับคือดวงชะตาโดยภาพรวมโดยทั่วไปย้ำว่าโดยภาพรวมโดยทั่วไปนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับเป็นดวงชะตาของชาวราศีมังกรในด้านของการเงินโชคลาภในด้านของการงานและก็ความรัก ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน จงมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเหนือสิ่งอื่นใดนี่นะครับ การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐผ่านพ้นช่วงวิกฤตโรคระบาดนี้ไปได้ด้วยดีเฮงๆรวยๆตลอดกาลและตลอดไปขอบคุณและสวัสดีครับ